ครับ สวัสดีครับ บ่าวไก่โคกดอนบกนะครับ พาพี่น้องมายามลอบ ยามมอง ยามจั่นยามมื้อเช้าครับ เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับมื้อนี้บรรยากาศแจ่มใสยามมื้อเช้าเงียบๆนำป่าน้ำดงน้ำฮ่อง น้ำเซน้ำซันเรานะครับ นี่ครับ ลอบ ที่เราใส่ไว้ จั่นกะอยู่ใกล้ๆพู้นครับ แต่ว่ามื้อนี้แนมเบิ่งคือสิบ่ลั่นดอกครับ มันบ่ลั่นบ่มีปลาเข้าเนาะ หาปลาที่เข้าจั่นก็บ่มี แต่ว่าสิพาพี่น้องเบิ่งลอบใกล้ๆนี่ล่ะซะก่อนครับ ลงน้ำแต่เช้าหลายก็หนาว ใส่มองใส่ดางไว้อยู่ใกล้ๆพู้นครับ สิได้ขี่เรือลงไปยาม สิพาพี่น้องชมเบิ่งบรรยากาศ นั่นครับ มีหยังดิ้นอยู่ในลอบ มีถืกอยู่ตั่วนี่ ห่ามึงเอ้ย เอา เบิ่งนำกันครับพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆนะครับ ขากล้องขาแกล้งก็บ่มีดอกพี่น้อง นี่นะคอยจับคอยลุ้นไปนำกัน โอ้ จั่งซี้ก็ว่าเข้าครับพี่น้องเบิ่ง อะ ใส่ล่ะ ดินนี่ก็ว่าเข้านี่ โอ้ จั่งซี้ก็มีเนาะ ครับ บรรยากาศ เฮ็ดมืออยากมือเดียวครับ ปลดออก อันนี้มัดไว้ครับพี่น้อง มัดไว้ใส่กับหลักนี่ บ่ให้มันล้มนี่มัดกันเข้ากันแนวนี่ คันบ่มัดไว้ปลาตำก็สิล้มไว้ซี้นะครับ ลุ้นนำกันครับ มันสิมีบ่ แต่ว่าเห็นดิ้นอยู่เด้ครับ ว่าหั้นนี่ มีบ่น้อ ดิ้นออกหรือดิ้นเข้าน้อ อือ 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 อีหลุยสามตัวครับ คือละวันนี้ สามตัว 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 โอ้ย เฮ็ดเวียกข้างเดียวเนาะพี่น้อง มือเดียว โอ้ เอิ้น หลุยยักษ์สามตัว พอได้แล้วเช้าครับพี่น้อง มันมันภาษาไทยเอิ้นปลากระสงบ่จักพี่น้อง ภาษาไทยเอิ้นปลากระสง ภาษาอีสานบักกี้หลุย ใส่กันครับ ใส่กัน จับโลดพี่น้องมันบ่กัดดอกปลานี่ หนึ่งผ่านไป โอ้ยอุ้ย ว่าบ่กัดกระหลุดมือดีแท้ สองผ่านไป เยอะ ห้อย สามผ่านไปปลาข้าหน่อยนะครับ ปลาขาว ปลาสอยครับ ตัวหนึ่ง รายได้ เฮ็ดง่ายๆครับนี่รอบเฮ็ดง่ายๆครับเอาเล็กเฮ็ดเอา เอาด่างหุ้ม เฮ็ดง่ายๆครับ นี่คือทางง่าเพิ่นครับเห็นบ่เนาะพี่น้องเห็นบ่เนาะเอาสิ บังให้ดูกันเห็นดู เห็นบ่บัด นี่ครับง่าหน่อยๆนี่สองอันหน่อยๆเห็นบ่เนาะ นี่ครับง่าสองอันหน่อยๆเสียบเป็นเสียนเสียบ ยาวสุดเลย ยาวสุดเลย แล้วไปหอดจอมมันผลครับหอดจอมแหลมๆมันก็ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นวิธีการใส่อีกครับอันนี้